สวัสดีค่ะ ครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆนะคะ จากชื่อคลิปนะคะทำไมแม่ที่เคยเกลียดอังกฤษถึงมาทำช่องสอนลูกพูดอังกฤษเนาะ ถ้าใครดูไก่ทางช่อง YouTube นะคะ ไก่ต้องบอกว่าไก่เคยเปิดเพจ Facebook มาก่อนสำหรับ YouTube เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมาทำเมื่อไม่นานมานี้นะคะคำถามนี้นะเป็นคำถามที่แฟนเพจแล้วก็นักเรียนหลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะคะว่าครูแม่ไก่ครูแม่ไก่เก่งภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมถึงสอนให้น้องมิวสิกเนี่ยสามารถพูดอังกฤษได้ ซึ่งไก่จะบอกว่าเมื่อตอนที่ครูแม่ไก่เป็นเด็กนะคะ อายุสิบขวบเคยถูกเพื่อนล้อเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษผิดกับนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวเวียดนาม ล้อนานมากเลย ล้อเป็นอาทิตย์เลย นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำไมครูแม่ไก่ถึงเกลียดภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนจุดเปลี่ยนนะคะทำไมไก่ถึงมาศึกษาภาษาอังกฤษก็คือเมื่อตอนอายุ สามสิบ นะคะ มีชาวสิงคโปร์สองคนเข้ามาที่ออฟฟิศแล้วต้องการที่จะจดทะเบียนตั้งบริษัทนะคะ ไก่สามารถฟังภาษาอังกฤษจากชาวสิงคโปร์ทั้งสองคน รู้เรื่องฟังออกหมดเลย แต่ไม่สามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ ทำให้ไก่พลาดโอกาสตรงนั้นไป นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ไก่ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าทำยังไงก็แล้วแต่ฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ แล้วพอได้มีโอกาสมาสอนให้น้องมิวสิกพูดภาษาอังกฤษ ด้วยความที่ครูแม่ไก่นะคะ เคยพลาดโอกาสเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันก็เลยทำให้ไก่เนี่ยอยากจะให้น้องมิวสิกนะคะพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่เด็ก ถ้าเขาสามารถพูดอังกฤษได้ตั้งแต่เด็ก มันก็จะทำให้เขาได้เปรียบในหลายๆเรื่อง และมันดีกว่าที่ปล่อยให้เขาไปพูดได้ตอนที่เขาโตแล้วค่ะ และสาเหตุที่ไก่ก้าวเท้าเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะ ก็เนื่องจากว่าวิกฤตการณ์โควิดเมื่อเกือบๆสองปีที่ผ่านมาทำให้หอพักที่ไก่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่อะค่ะ ว่างหลายห้องเป็นเวลาหลายเดือน ไก่อยากจะมีรายได้เสริมเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัว ไก่คิดอยู่นานว่าไก่จะทำช่องอะไรดี ตอนแรกไก่คิดว่าไก่จะเอาสิ่งที่ไก่เรียนจบมามาทำเป็นช่อง YouTube หรือเอางานเก่าที่ตัวเองเคยทำมาค่ะ มาทำเพจหรือทำช่อง YouTube นะคะ ไก่ลาออกจากงานมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วถ้าให้ไก่เอางานเก่าตัวเองมาทำเพจมาทำช่องเนี่ย มันก็จะทำให้ไก่ต้องศึกษาหาข้อมูลใหม่ ที่ไก่เลือกทำเพจสร้างลูกสองภาษาก็เพราะว่า ไก่ทำสิ่งสิ่งนี้อยู่แล้ว ไก่สอนน้องมิวสิกมาสักพักแล้ว แล้ว ไก่ก็หาข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเราเอาสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมาทำเพจมาทำช่อง มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายกว่า พอไก่ทำช่องมาสักพักหนึ่งเนาะ ไก่ก็ค้นพบว่า จริงๆแล้วยังมีคนไทยหรือเด็กไทยอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และมีแม่ๆหลายๆคนที่สอนลูกพูดอังกฤษและล้มเลิกไปกลางทางเยอะมากๆ ทำให้ไก่เนี่ยมีความฝันว่าไก่อยากจะเห็นเด็กไทยกลายเป็นเด็กสองภาษา และอยากจะเห็นคุณแม่ที่ไม่ได้มีสามีเป็นฝรั่ง ไม่ได้จบนอก ไม่ได้จบอินเตอร์เหมือนกับไก่ สามารถสอนให้ลูกตัวเองกลายเป็นเด็กสองภาษาได้ เพราะไก่มีความรู้สึกว่าถ้าไก่ทำได้ คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไก่ด้วย จะมีคลิปดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ และความรู้ดีๆ มาอัปเดตอยู่เป็นประจำค่ะ และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ